ปี 2526 คณะกรรมการบริหารของกรมควบคุมโรคได้ร่วมกันพิจารณา และเห็นชอบให้จัดตั้งศูนย์ประสานงานทางวิชาการ หรือ ศวต จนถึงเดือนสิงหาคม ปี 2531 กรมควบคุมโรคจึงได้มีคำสั่งแบ่งส่วนราชการภายใน อนุมัติให้ศูนย์ประสานงานทางวิชาการโรคเขต เป็นหน่วยงานส่วนภูมิภาค มีฐานะเทียบเท่ากอง ให้ชื่อว่า สำนักงานป้องกันควบคุมโรค หรือ สคร และรวมทุกหน่วยงานในส่วนภูมิภาคที่เคยสังกัดกองวิชาการ ให้เข้ามาอยู่ในสังกัดการบังคับบัญชาของสำนักงานควบคุมโรคเขต และปัจจุบัน สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 จังหวัดนครราชสีมา หรือ สคร.9 นครราชสีมา เป็นหน่วยงานในสังกัดกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข ทำหน้าที่รับผิดชอบการป้องกันควบคุมโรค และภัยสุขภาพ ในพื้นที่เขตสุขภาพที่ 9 นครชัยบุรินทร์ ซึ่งนอกจากบทบาทในการป้องกันควบคุมโรค และภัยสุขภาพแล้ว ยังมุ่งเน้นพัฒนากำลังคนด้านระบาดวิทยาอย่างต่อเนื่อง ในปี 2561 กรมควบคุมโรคมีการจัดตั้งศูนย์ฝึกอบรมนักระบาดวิทยาภาคสนาม รวมทั้งหมด 4 ศูนย์ ซึ่งสคร.9 เป็นเพียงแห่งเดียวของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีภารกิจหลักเพื่อฝึกอบรมเพิ่มความเชี่ยวชาญ แก่แพทย์เวชศาสตร์ป้องกัน แขนงระบาดวิทยา หรือแพทย์ระบาดวิทยาภาคสนาม FETP โดยรับฝึกทั้งหลักสูตรระดับประเทศ และหลักสูตรนานาชาติ ปัจจุบันมีแพทย์ผ่านการฝึกจำนวนทั้งหมด 11 คน และมีหลักสูตรระบาดวิทยาภาคสนามสำหรับนักวิชาการสาธารณสุขจำนวน 1 คน รวมทั้งหมด 12 คน นอกจากนั้นยังมีการพัฒนาเครือข่ายระบาดวิทยาในเขตสุขภาพที่ 9 เพื่อพัฒนาสมรรถนะด้านระบาดวิทยา ให้ได้ตามเกณฑ์ขององค์การอนามัยโลก และสนับสนุนการผลิตกำลังคน เพื่อปฏิบัติงานในหน่วยปฏิบัติการควบคุมโรคติดต่อ หรือ CDCU เพื่อให้ทีมสามารถออกปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่เพียงเท่านั้น สคร.9 นครราชสีมา มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่อง ทำให้ห้องปฏิบัติการกีฏวิทยา ของสตม. 9.2 จังหวัดบุรีรัมย์ สามารถผ่านการรับรองความสามารถตามมาตรฐาน ISO IEC 17025 เวอร์ชัน 2017 ซึ่งถือเป็นแห่งที่ 2 ของประเทศไทย และเป็นแห่งแรกของกรมควบคุมโรค โดยให้บริการทดสอบประสิทธิภาพ ของผลิตภัณฑ์ประเภทสารเคมีกำจัดลูกน้ำยุงลายในสภาพจำลองธรรมชาติ เราจะเดินหน้าอย่างไม่หยุดนิ่ง ในการเพิ่มพูนและพัฒนาองค์ความรู้เพื่อส่งต่อสิ่งสำคัญที่สุดให้กับประชาชน อันเป็นเป้าหมายสำคัญในการทำงาน เพื่อเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรค และภัยสุขภาพของประชาชนในเขตสุขภาพที่ 9 ภายใต้นโยบายทำทันทีทำให้สำเร็จทำให้ดีที่สุด ด้วยความตั้งใจยิ่งของพวกเรา สคร.9 นครราชสีมา องค์กรสร้างสุข คนสำราญ งานสำเร็จ สู่ Smart DDC